ร้องเหมือนในนู่นเลยอ่ะ
ตรงไหนมาวะ
อันนี้ตรงกินทรายอยู่นิดนึง กูย้อนยำโมไปละแต่ น้อยไปไหนเนี่ยกุม มุมมองกุมอ๋อ ส่งมาไหม อ๋อสักรอบก่อนทิมสักรอบก่อนวนรอบมา กุม ขึ้นก่อน กุม ตัดแล้ว เรียบร้อย ไปแลน ไม่อย่าบึ้งดับเครื่องก่อน ลงจอดตานแล้วไป หน้าปานีเอาเร็วๆเดี๋ยวไปหาเครื่องก่อนเดี๋ยวไปดูเครื่องก่อนเร็วๆตรงไหนตรงไหนไกล อันนี้มีไฟไหมวะ ไปอันเอาพอเข้าบ้านที่เร็วฝนตกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บเครื่องก่อนเก็บเครื่องก่อน ตรงไหนไกล กลัวหยอดโน้ตแต่ว่า ฮะ ไม่ได้บินนานครับเริ่มเปลี่ยน receive มันด้วย receive คือตัวบังคับระหว่าง วิทยุกับตัวรับ เนี่ยมันตอกแถวนี้เลยแต่ไม่รู้ตรงไหน
เด็กไก่เล่นคนนี้ไก่เล่น
Receive มีกี่ channel
กี่สิบอ่ะ6 8ตัวนี้
8 channel อ๋อ
นี่เวลาทำของมันนี่มันแคบๆเรา แต่แค่ตุ้มเสียมันเสีย เวลามันพลาดเลย
เวลามันตกใช่ไหม
ดีไหมล่ะ
ไม่อยู่กับลูด <laughs> เตรียมการบิน
น้ำมันมันนี่มัน แบบเดียวมาเนี่ย
วนเออร์เลอร์บุเตตาย วนเออร์เลอร์ รอบมันจัด เวลามันนั่นนะ ฉายไฟ
16.6
อ๋อมาบินวะไป
16.6 นะ
อ๋อไม่ได้เอาวิทยุมันจะมา
เอามาแล้วห่อเอามา
กัปตันกำลังเช็ค
ช่วงที่ได้เลย ย้อนรุ่นลาวตัว
ย้อนอะไรเลยล่ะ
มันได้เลย
R 16.6 R
แต่นี่
R เอาไปสักช่องก่อน
นั่นเลยดี เสียบเป็นแบบนั้น
ไม่ต้องลองแล้วรุ่นนี้แล้ว เดี๋ยวรอกัปตันครับผมกัปตัน เรา โดพอเอาไปเลย
ตรงนี้ร่นจุดนักเลง
ถือแบตเตอรี่
เออ
กัปตัน
ฝ่ายเลขเครื่องบินเลย
มาเร็วนะ
นั่งเลขเครื่องบิน
ไม่ได้ลองที่ก่อน
ปันนานและรุ่นละตึก
ขึ้นโลกมาได้ไหมเนี่ย ลงมาได้แล้ว อ๋อ
มาเลยลาฝน
มาบินอีกพ้นที่เลย แต่ไม่ได้ร้องที่
แต่เดี๋ยวพอว่าใส่แบตซึ่งไม่ติด
ไม่ติดกันเดือดตื้อเนาะ
<laughs>
มึงเดี๋ยวโบยืนกดอุ้มมันจานไอ้ลูกเลย เพื่อนน้ำตา อยู่แมวตรงนี้แน่ว่ารีบเบ็ดมาเลยเดี๋ยว
อ๋อกัปตัน
เบ็ด
ใส่แบตก่อน
ไม่รู้ จงนี่
จองอะไรล่ะ
นี่มันอยู่เฮลิคอปเตอร์อ๋อ จงซ้ำไม้ครับอ๋อไม่ใช่จงนี่
จองแปด
ตรงนี้ก่อน
อังเกม
อะไรไม่รู้
ตุ๊ด
เดี๋ยวได้ก่อนวันที่10ติดมา เสียปิดอยู่ เอ้ย
ปิดจองอ่ะ
ปิดจองเลยวันนี้ครู 20นี่มัน จงซ้ำเนี่ย
จองแจ๊ด เดี๋ยวใช่เดี๋ยวคว้าเดี๋ยวคว้าเดี๋ยวใช่
แค่ดอกเรื่องกันวันนี้อ่ะ ขวา เดี๋ยวขวา เดี๋ยวขวาได้ยก
เลี้ยวขวาก็ หยอก
พี่แหละ
หยอกหยอกขวา หยอกขวาอะไร เดี๋ยวไปหยอกซ้ายเพื่อเดี๋ยวขวา แล้วมัน
ขวา
อ๋อเดี๋ยวขวาหยอกซ้าย ปิด
มันต้อง
ปิด
แวว
ปิดแล้ว
นี่ตกเลยเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาหยอกขวา
เอาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลันเดอร์ซ้ายต้องยก
แล้วนั่นสายยกเรือมันโตล่มไอ้ลูก
มันยกสานุมาเพื่อการเปิดเลี้ยว
เออ
ติดปะนั่นเหรอไม่หุ้มมาอันตะกี้
ติดไปเนี่ยอย่างล่มมันก้าวโคน กันล่ม
หลุนจังเลยกู
ปัดตะปัดตะไม่ได้ประตู
อ๋ออย่าแปลงงานมาตอนนี้
นี่กูเรียนไม่รู้เลย
อย่าไปไกลแต่ก็อ่านตามว่ายอดโน้ตเล่ลำบากแต่เดี๋ยว
เฮ้ยดีละออกดีละบ้างดิ
เดี๋ยวมันกว้าง
อย่าเพิ่งลีลาก่อนจ้ะ กับตันอย่างเดียวงอยู่เลย งาจนนอกเลย
ช่วงเดี๋ยวนี้จนนอกแรก
ตามไม่ตก
เนี่ยไม่ใช่โลนี่มา รู้ไหมว่าวะ
เวียนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไกล
นี่มันไปต่างน้อยมันกินน้อย
อันนี้ไปตรงไม่รู้จะกลับบังคับ
ไม่บางที ไอ้สติ๊ก
บางทีปีกเนื้อมันไม่เท่าเลย
มันต้องตั้งคาสติ๊ก
ไม่กินใจเลย
อ๋อ หน่อยแล้วครับ อย่าไปถานู่จ้ะอาตามจาง
จับกินตุ้ง
ไม่มุมมองวิสัยทัศน์มันไม่ได้กัน
ตาล่ายนี่ หายว่าจะทำให้กูเลยตรง
เดี๋ยวรอดูกัปตันจะสปีดนะครับ
ตรงมาเลย
ลงเร็ว ลงเร็ว
มันอย่างเอิ้นอยู่เลย
กลางว่านทัวไหมแต่นะมันลอยอยู่แบบนั้น
ตั้งโปรย
มา
ตรงไหนมาวะ
ฮะนายตรงกินทรายอยู่นิดนึง
ใจ
<laughs>
แม่อ้วนยี่ลง
ดูนู่นสัตว์ไปนู่นแล้วก็อันล็อบมัน กูย้อนยำโมไม่ละแต่ น้อยไปไหนเนี่ยกม ฮะมุมมองกมอ๋อ ส่งมาไหม อ๋อสักรอบก่อนทิมสักรอบก่อนวนรอบมา ห้าคม ขึ้นก่อน ห้าคม พลัดแล้ว เรียบร้อย ไปแล่น ก่อนเร็วตรงไหนไกล อันนี้มีไฟไหมวะ ไปอันเอาพอเข้าบ้านที่เร็วฝนตกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บเครื่องก่อนเก็บเครื่องก่อน ตรงไหนไกล กูว่าหยอดโน้ตแต่ว่า อีก ฮะ เนี่ยมันตกแถวนี้นะแต่ไม่รู้ตรงน้อย เหมือนผมจะเห็นแล้วนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันตกแถวนี้ ฝนก็จะตกครับ ปั๊บแล้วปั๊บแล้วก้ม โน่นโน่นโน่นโน่เร็ว ไปเร็ว อ้วปักไหม ฝาหลุดเลย <laughs> อ้วปัก ตัดเม็ดก่อน ประมาณ1 กิโลฝนมาแล้วไปวิ่งเลยวิ่งเลยฝนตกฝนตกไป ฟังไหม โอเคแค่นี้ก่อน